ครับวันนี้วันที่ 2 พฤษภาคม 2564 นะครับ ก็มา update บุกนะครับที่ปลูกร่วมในสวนยาง ตอนนี้ก็ต้นที่โผล่ขึ้นมา ก็เริ่มเยอะขึ้นพอสมควรนะครับ มีทั้งโผล่ขึ้นมาแล้ว ยาวๆนะครับ ยาวประมาณสักคืบหนึ่งนะครับ ยาวเป็นศอกนะครับ เตรียมคลี่ใบก็มีที่คลี่ใบแล้วก็มีนะครับ ก็กล่าวว่าสักพักหนึ่งหลังจากที่ ขึ้นมาคลี่ใบหมดแล้วก็น่าจะทำการกำจัดวัชพืชนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยให้เขาขึ้นมาให้ หมดก่อนนะครับ นะครับ อีกแทงหน่อขึ้นมาก็เยอะนะครับ หญ้าก็แข็งขึ้นมานะครับ ก็โจทย์ต่อไปก็หลังจากที่เขาแทงมา เยอะแล้วเราก็จะกำจัดวัชพืชนะครับ นี่นะครับ แทงขึ้นมาแล้วนะครับ เยอะเลยครับ ขึ้นเยอะเลยนะครับ ที่เป็นดอกก็มีเยอะนะครับ นี่ นะครับที่เราเห็นเป็นหน่อขึ้นมานะครับ เพียบเลยนะครับขึ้นมานะครับ ที่เป็นต้นแล้วต้นใหญ่ๆก็มีนะครับ นี่สูงเลยนะครับต้นนี้ น่าจะสัก50 เซนได้นะครับ ที่จอขึ้นมาก็มีครับ เมื่อวานฝนลงหนักนะครับ วันนี้ก็โผล่ขึ้นมาเยอะเลยนะครับนี่เป็นดอก คาดว่าอีกสัก2 สัปดาห์นะครับ2 อาทิตย์ ก็น่าจะเห็นต้น ที่คลี่ใบ เยอะขึ้นกว่านี้นะครับ นี่ พร้อมจะคลี่ใบแล้วนะครับนี่เป็นหน่อ ออกมา ก็หลังจากที่ถ่ายคลิปครั้งแรกที่เห็นการงอกนี่ประมาณวันที่ 20 เมษายนนะครับ ผ่านมาอีกประมาณ12 วันนะครับ ไม่ถึง2 สัปดาห์ ก็โตถือว่าโตขึ้นเยอะนะครับขึ้นเร็ว ไวใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ นี่ต้นนี้สูงใหญ่แล้วครับแผ่ใบแล้ว คลี่ใบแล้วนะครับ นี่ สวยงามมากนะครับ นี่ แล้วก็ขึ้นอีกนะครับ เดี๋ยวยังไงก็จะมา update ให้กับทาง ผู้ติดตามนะครับช่องหนุ่มสวนยางนะครับ พืช ทางเลือกนะครับ บุก เนื้อทราย ปลูก อยู่ใต้ร่มยางนะครับคอยติดตามต่อไปว่ามันจะได้ผล ดีหรือไม่อย่างไรนะครับผมวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ